ทนายเดชาโหมโรงครั้งสุดท้ายก่อนสรุปสำนวนคดีแตงโม ดักคอพวกหิวแสง ล่าสุดทนายเดชา ในฐานะทนายความคุณแม่แตงโม ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า เตรียมเดินทางไปกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ฟังการแถลงข่าวของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เกี่ยวกับคดีแตงโม ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการตกน้ำจนเสียชีวิตของแตงโม เกิดจากความประมาทของคนบนเรือ กระบวนการสืบสวนสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวน เสร็จแล้ว หลังจากนี้ตำรวจจะส่งสำนวนไปที่อัยการจังหวัดนนทบุรี เพื่อพิจารณาออกคำสั่งฟ้องคดีต่อไป จบเสียทีคดีแตงโมในชั้นตำรวจ เหลือแต่พวกหิวแสงที่ยังไม่จบไม่สิ้น ผมจะทำหน้าที่ทนายความผู้เสียหายให้ดีที่สุด ความจริงมีสิ่งเดียวคืออุบัติเหตุ ส่วนฆาตกรรมเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงประชาชนเท่านั้นเอง หยุดหิวแสงได้แล้วครับ มันจบแล้วครับ เอาเวลาไปทำมาหากินกันเถอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ